ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับในการปล่อยหมูเราจะเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะปล่อยเช้านะครับ ต่อไปเด็กๆจะได้มีเวลาวิ่งกันนิดนึงนะครับ
ออกไปลูกออกไป
วันนี้ นะครับ เดี๋ยวให้คุณตากล้องเป็นคนเอาแม่ใหญ่ออกมานะครับ นี่นะครับ กันตัวอื่นด้วยนะครับ ไม้เอาไปแล้วไหม นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
นี่
นี่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานเราปล่อย
ออกไปออกไป
ปล่อยเจ้าเฟดนะครับ
แม่เล็กออกมา
ปล่อยเจ้าเฟดน้องทุตองกับเจ้าบุญดึกออกไปตัวนี้นะครับ
แม่เล็กออกมาลูกออกมา
วันนี้เราจะปล่อยแม่ใหญ่นะครับ
เปิดเปิดตูดิ
เราจะปล่อยแม่ใหญ่ออกไปเที่ยวนะครับ
แม่เล็กออกไปลูกเปิดตู
ให้แม่ใหญ่ออกไปเที่ยววันนี้นะครับ
ออกไปลูกออกไป
เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ
ออกไปเร็ว ออกไป
วันนี้ปล่อยออกตัวเดียวก่อนนะครับ
ออกไปเลยลูก
มาแม่ใหญ่มาแม่ใหญ่มาพ่อ นะครับให้ให้ได้วิ่งเล่นนิดนึงแม่ใหญ่ตอนนี้อาการเหมือนใกล้จะเกิดเต็มทีนะครับท่านผู้ชม
ไปเลย
นะครับ อาการท้องของเธอนะครับ นะครับระวังไอ้ทึกออกไอ้ทึกจ้องนะครับ ปล่อยทีเดียวหลายตัวไม่ได้นะครับ ไปเล่นกันไกลนะครับท่านผู้ชมต้องปล่อยทีละตัว นะครับ นี่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว
ถึงเคยออกตรงนี้นะลูกนะ
ผู้ช่วย ปิดประตูมัดแน่นๆนะผู้ช่วย นี่นะครับ ลักษณะนะครับท้องเต็มที่นะครับไม่ใหญ่นะครับท้องเต็มที่ใกล้จะเกิดเต็มที่นะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งของเรานะครับท่านผู้ชม ก็ตัวเมียเราจะมีสองตัวนะครับ ทั้งหมดนะครับ มีแม่เล็กกับแม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ให้ได้วิ่งได้ออกกำลังกันนิดนึงนะครับ เด็กๆสามเดือนสี่เดือนตอนนี้เพิ่งเริ่มมาปล่อยได้ คนละรอบนะครับ นี่จะเป็นออกรอบที่สองแล้วนะครับ ก็ทยอยกันปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ได้วิ่งให้ได้เล่นกันนะครับ ไม่ไปไม่ไปไปไหน ออกมานี่ออกมานี่ข้ามมาเข้าบ้านชาวบ้านนะครับ ดูนะครับ ไปไหนน้องจะไปไหน มาพ่อเร็วออกมา มานี่มานี่มานี่ไม่ใหญ่มานี่ ออกมาเลย ออกมาเลยออกมาเลย เร็ว เร็ว เอานี่เอาเอานี่เอาเอาที่พ่อเอา เอาที่พ่อเอาออกมานะครับ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับ เป็นห่วงเรื่องการออกกำลังของเด็กๆนะครับ เดี๋ยวพ่อไปทำงานแล้วพ่อซื้อขนมมาให้นะครับก็ให้ได้วิ่งกันวันหนึ่งเต็มๆ ตอนเย็นแล้วก็เข้าเข้าคอกนะครับ บรรยากาศบ้านๆดีมากนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับฝนกำลังแรงนะครับ นี่นะครับออกมาก็สภาพจะประมาณนี้ นะครับ ไม่ไปไกลนะเล่นอยู่ใกล้บ้านนะลูก ก็จะไปเล่นนิดนึงนะครับพอเล่นได้ที่ก็จะลงมาอยู่ข้างบ้านนะครับ เวลาหิวนะครับ ไม่ไปไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ แต่นี่มีผู้ช่วยอยู่บ้านก็บางทีก็ได้ดูได้ช่วยดูกันนะครับ แม่เล็กเมื่อกี้กลับมากินข้าวแล้วไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับท่านผู้ชมว่า ก็วันนี้ให้วิ่งหนึ่งวัน ตอนเย็นผมกลับมา ก่อนจะเข้าคอกแล้วก็ จะได้ถ่ายให้ดูกัน นิดนึงนะครับ ตรงนี้หน้าฝนเด็กๆก็จะเล่นกันสนุกนิดนึงนะครับ มีที่เล่นนะครับ อาหารหน้าฝนหน้าดินก็เยอะไปแล้วครับไปแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ นี่นะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ดูครับดู นี่นะครับ ถ้าได้วิ่งแล้วสบายใจนะครับ ต้องได้ออกกำลังนะครับ หมูป่าก็ต้องประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ดูนะครับวิ่งไปหยุดโน้นเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับเขาวิ่งเร็วมากนะครับหมูป่านะครับ ร่างกายเขาแข็งแรงมากนะครับเอาวิ่งมาพ่อนะวิ่งมาพ่อดูนะครับดูครับท่านผู้ชมดู ดูครับดู นี่นะครับ เอาเอา นะครับตัวนี้ท้องเต็มที่นะครับต้องให้ได้ออกกำลังนิดนึงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพด้วยนะ น้องห้ามไปไกลเกินนะลูกนะ นะครับดูนะครับ นี่นะครับมีความสุขนะครับถ้าได้ออกได้วิ่งนะครับ ก็ไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็อยู่ในระยะใกล้ใกล้บ้านนะครับจะวิ่งออกกำลังแล้วก็หากินอยู่ข้างบ้านนะครับ ถ้าออก ทีละตัวแบบนี้นะครับแต่ถ้าออกหลายตัวนี้จะพากันไปไกลนิดนึง ก็โอเคครับวันนี้ปล่อยออกมาตอนเช้าไม่ใหญ่เดี๋ยวรอลุ้นกันดูวันนี้กลับมาตอนเย็น การใช้ชีวิตจะกลับมาปลอดภัยหรือเปล่านะครับคลิปนี้ผมจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม